ไม่ลง ไม่ลงเขายังทำอะไรไม่เรียบร้อยไง เนี่ย
สูงกว่านี้
เนี่ยได้แค่นี้ อ๋อเหรอ
พี่งามใช้ไหมพี่งามถือ
ถือดิ
พี่งามถือหนูมีถุง
มันไอ้นี่
ขึ้นไม่หยบแล้วหนูล็อกแล้วหนูล็อกแล้ว
ล็อกแล้วใช่ไหม นี่มือจะสั่นนะมึงอ่านคอมเมนต์
ขอโทษ ไม่หยบไม่หยบไม่หยบ น้องหิว น้องหิวอะไรอ่ะ
เอาแล้ว
หิว
ถามตั้งนาน
กินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปเดินซื้อให้แป๊บนึง
เดี๋ยวซื้อให้แล้วฝากไว้ข้างใน
เดี๋ยวซื้อให้หน่วย
ยกโบยนะ
มีอะไรก็ได้อะไรก็ได้
บอกในไลน์ บอกมาในไลน์
กินได้หมดเลย
กินได้หมดเอามาเลยก็ได้
อ้ายชาล็อต
แล้วออกไปซื้อของให้น้องกินอ่ะบอกหน่วยบอก
เออเออเออ
หน่วยบอกน้องนะเดี๋ยวไปซื้อของ
อ่ะ เดี๋ยวไปซื้อให้
เดี๋ยวมาใหม่นะคะ